เรียกว่ากับหนังฮ่องกงนี่เราดูกันมาตั้งแต่เด็กเลยเป็นไงบ้างคะความผูกพันกับหนังฮ่องกง
ครับ โอ้ก็เรียกว่าอยู่ในสายเลือดเลยครับเพราะว่าเหมือนเติบโตขึ้นมากับหนังฮ่องกงเพราะหนังฮ่องกงจะมีความบันเทิงในแบบของมันในแบบที่เด็กผู้ชายจะชอบครับทั้งแบบบู๊แอคชั่นก็มีแบบเหมือนแบบ comedy ตลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เหมือนหลายๆคนที่เป็นแบบเหมือนดาราฮ่องกงก็จะเป็นไอดอลเราในวัยเด็กครับไม่ว่าจะเป็นหลิวเต๋อหัวเหลียงเฉาเว่ยผู้หญิงฆ่าขยะแตกแม้กระทั่งสายบู๊อย่างแบบหงจิ้นเป่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยสิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนหล่อเลี้ยงเราขึ้นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ทำให้เราแบบเหมือนสนใจเรื่องภาพยนตร์ด้วยจนจนทุกวันนี้ก็เลยประกอบอาชีพเกี่ยวกับภาพยนตร์เหมือนกันครับ
ในฐานะทั้งเป็นผู้เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรคือเสน่ห์ของหนังฮ่องกงที่แบบคนทั่วโลกชื่นชอบอะ
คือผมว่าในตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับเขาจะเป็นเหมือนผู้นำทางด้านการแบบเหมือนฉากอ่าอย่างฉากแอคชั่นอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแอคชั่นเป็นสไตล์ที่เป็นเจ้าพ่อแล้วก็แบบเหมือนเท่มากในแบบในแบบฉบับที่เป็นแบบของเขาเท่านั้นเลยครับเป็นเหมือนกับอย่างจอห์นวูหรือว่าอย่างอ่าโอ้หลายอย่างอะครับมันก็เลยพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันเท่นะแล้วก็เป็นสไตล์แบบเราดูปุ๊บเราจะรู้เลยว่านี่เป็นฮ่องกงซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแบบแอคชั่นในยุคต่อๆมาเรื่อยๆจนผมคิดว่าจนปัจจุบันเนี่ยครับหลายเรื่องก็ยังมีแรงบันดาลใจจากแบบการแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงอยู่
ออกแบบนะคะในฐานะคนรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกกับการผูกความผูกพันกับหนังฮ่องกง
ก็ของออกแบบจะกลายเป็นอย่างแบบหว่องกาไวจะกลายเป็นเป็นเหมือนแบบ
อืม
legend เป็นแบบ iconic ให้เราเป็นแบบ inspiration ให้เรามากกว่าค่ะ เพราะว่าแบบต้องย้อนกลับไปดูหนังเขาจะไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์แบบแบบพี่เต๋ออะไรเงี้ยอืมแต่ว่า
อืมอืมอืม อายุอายุอายุนะครับอายุ
บอกว่าอายุนะพี่เต๋อ
<laughs> ขอโทษ
<laughs> ครับผม
อ่า
อืมก็เลยรู้สึกว่าเราค่อนข้างผูกพันจากการที่แบบเราได้เสพสิ่งเหล่านั้นนะคะเราค่อยๆสะสมมาเลยทำให้เราแบบอยากรู้จักฮ่องกงมากขึ้น
อืม
แล้วก็ผลงานของแบบภาพยนตร์ก็ไม่ได้มีแค่อย่างแบบคนคนเล็กหมัดเทวดาใช่ไหมกังฟูฮันเซอร์
อืม
โอ้
เอออย่างนั้นอะที่แบบ
ดูหนังเรื่องนี้อายุไม่ไม่น้อยแล้วนะ
ก็ไม่น้อยแต่ว่าดูหลายรอบมากเลยสนุก มีใครยังไม่เคยดูไม่มีเอาแบบว่าไม่มี
ไม่มีคนเคยดู
อ่า อาซีล่ะคะ
<laughs> ครับ
กับหนังฮ่องกงความผูกพันการได้ดูมันซึมซับในตัวเรายังไง
ผมว่า ผมว่ามันมีเสน่ห์ของตัวมันเองครับผมแล้วก็มันมีหลากหลายเรื่องมากจริงๆแบบว่าถ้าใครแบบลงลึกหรืออะไรเราสามารถไปเสพจากบ้านเขาได้เลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแต่ละที่มันก็เป็นเสน่ห์มันก็เป็นอุตสาหกรรมหนังแล้วก็มีความแบบวัฒนธรรมประเพณีของทางเขาอะไรเงี้ยอย่างที่พี่เต๋อบอกว่ามันเหมือนเป็นต้นกำเนิดแห่งการบู๊หรือว่ามันมีเอกลักษณ์ในการศิลปะการต่อสู้อะไรเงี้ยหรือว่ามุมกล้องการถ่ายทำแบบเจ้าพ่อใช่ไหมพี่เต๋อ
อืม
เออมันเท่นะผมว่ามันเท่แล้วก็แบบมันมีความแบบกังฟูอย่างเงี้ยผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งฮะ
กับเทศกาลในปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแฟนๆที่จะมาดูจะได้อะไรขึ้นไปเป็นแรงบันดา ใจยังไงบ้าง
เราว่าอย่างแรกได้ความหลากหลายเนาะเพราะว่าหนังที่เลือกมาก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำกันทุกเรื่องอะค่ะในหมายถึงว่าใน
อืม หลากหลายมาก อืม อืม
type ของหนังก็จะมีแบบมีดราม่ามีแอคชั่นม
อืม อืม
ี
ใช่ครับ
มีหลายอย่างที่ เรามาดูแล้วมันจะเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆให้ตัวเราเองด้วย
อืมครับคือในแง่การดูหนังมันก็การได้ดูหนังหลากหลายมันเหมือนเป็นการแบบเติมประสบการณ์ชีวิตนะแล้วก็หลายเรื่องถ้าสมมติว่าคนที่ชอบสายแบบ
อืม
mass mass เนี่ยมันก็จะมีหนังที่แบบเหมือนทำรายได้ถล่มทลายเลยแบบเยอะมากๆซึ่งคนน่าจะชื่นชอบหรือว่าหนังที่เป็นหนังแนวชีวิตหน่อยหรือว่าหนังที่เป็นดราม่าหน่อยก็มีหมดเลยครับก็เลยรู้สึกว่ามาที่เดียวก็เลยคุ้มเลย
ใช่ ใช่
อืม
ต้องมาดูฮะ
ให้ฝากหน่อยค่ะว่าจะมีถึงวันไหนยังไงที่
มีตั้งแต่วันีที่
ม
นั่นสิ
เทศกาลในครั้งนี้มีกี่วันให้แฟนๆมา
ครับ
มีถึงวันที่ยี่สิบห้า
ดู
ใช่ไหมยี่สิบห้าใช่ไหม
อ่ะ
ยี่สิบห้าสิงหา
ครับ
ยี่สิบห้า
ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับก็ลองเช็ครอบเช็คอะไรที่เราแบบรู้สึกว่าเออสะดวกแล้วก็แวะมาดูได้
ขออัปเดตผลงานของแต่ละท่านบ้างอย่างพี่เต๋อ
ครับ อืม
เรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตกับการแบบเพื่อด็อกเตอร์ไปเนี่ยการปั้นหุ่น
อ๋ออ๋อ ครับ
เป็นไงบ้างทุ่มเทหนักหน่วงแค่ไหน
ก็ก็ทุ่มเทหนักอยู่ครับก็ออกกำลังกายเยอะแล้วก็กินกินดีอยู่ดีอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนครับแล้วก็แต่ว่าช่วงเวลาดีๆมันก็ผ่านไปแล้วครับมันจบไปแล้ว
ปกติพี่กินไม่ดีเหรอ
ปกติก็ก็ไม่ได้เน้นการกินดีมาก
อันนี้คือเป็นร่างทองที่ดีที่สุดในชีวิตเลยไหมคะในตอนนั้น
ครับท้องร่อนไปหมดแล้วครับตอนนี้ไม่ไม่เหลือแล้ว
ใช้เวลานานไหมคะพี่เต๋อ
ใช่ครับ โอ้สี่ห้าเดือนอยู่ครับประมาณสี่ห้าเดือน
อืม กับเส้นเลือดที่มันเผยออกมานี่คือ
ครับ
ต้องถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับเส้นเลือดมันตะโกนว่าอยากอาหารนะครับเพราะว่าเราเราเรา เรา เราขาดมันเยอะเส้นเลือดมันอาหารเนี่ยเราก็เลย
อ่า
ครับมันเลยปูดขึ้นมา
ตอนนั้นลดไปเท่าไหร่คะพี่เต๋อ
น้ำหนักไม่ได้ลดไปเยอะครับน้ำหนักลดไปประมาณสองกิโลได้ครับหนึ่งถึงสองกิโลแต่ว่าก็เพิ่มกล้ามเนื้อเพิ่มอะไรขึ้นมาครับ
อืม
ด้วยการออกกำลัง
ซีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ผมแล้วฮะ
ร่างทองก็เราก็ไม่แพ้พี่เต๋อเหมือนกันนะ
โอ้โหพี่เต๋อเล่นเบสฟิตปะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม ผมแพ้ครับแพ้พี่เต๋อช่วงนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเหมือนกันแต่เดี๋ยวว่าจะกลับมาเล่นแล้วครับผมใช่
อ่า แต่ละเดี๋ยวตอนนั้นเราปั้นหุ่นที่ ติดซิกแพคตอนนั้นกับพี่เต๋อนี่คือ
โอ้ยอย่างอย่างที่บอกว่ามันต้องคุมอาหารมันต้องคุมอาหารจริงๆฮะแล้วก็จะรวดเร็วมากแล้วก็ต้องควบคู่การออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อน
อืม เพื่อโปรเจกต์อะไรไหมคะอย่างพี่เต๋อเขาเพื่อด็อกเตอร์ไคลแม็กเราเพื่ออะไร
ครับ
เดี๋ยวผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ข้ามฟ้าฮะก็เริ่มจะเปิดกล้องแล้วครับผม
อื
ใช่
ม
แล้วก็แฟชั่นต่างๆที่อยากจะทำครับผม
ครับ
ก็เลยอาจจะเป็นน้ำจิ้ม
ใช่ฮะเราต้องแบบว่าเอาร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาให้ได้
อ่
อ่า
อ่า
า
ตั้งเป้ายังไงคะซี
ก็เลยกินเยอะไปเลยอ้วนไปเลยดีกว่าฮะ
อ่าเอาไปร่างใหม่ในแบบอ้วนไป
พูดเล่นนะอันนี้พูดเล่น
ร่างใหม่คือ
เลยอ๋อเอออันอันนี้อันนี้ดี
ไม่เอาอ้วนไม่เอาอ้วนพี่เอาผอม
อันนี้แปลก
มีซิกแพคมีแบบกล้ามเนื้อชัดอะไรอย่างเงี้ยลินลีนลินลีน
อ๋ออ๋อ
อืม ออกแบบยัง
ออกแบบคำอะไร
ออกแบบ
เราเราออกแบบอัปเดตผลงานหน่อยมันมีหายหน้าหายตาไปกับผลงานแบบ
อ่ะร่างทองซิออกแบบ
เรา
เห็นไหม
ยังไงบ้าง
อ่ะครับ
ค่ะช่วงนี้ก็โอเคค่ะเรื่อยๆยังไม่ยังไม่ได้เปิดกล้องเรื่องใหม่ค่ะก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ
แสดงว่ามีโปรเจกต์ที่
ค่ะมีค่ะ
เคย
พูดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> เซ็นค่ะเซ็นผมแล้ว
นี่เป็นความลับเป็นความลับ
อ๋อมันความลับก็เรียกว่าแฟนๆก็ต้องรอดู
แต่ต้องรบกวนให้รอติดตาม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะกล้องนี้นะคะ อ่ะซีจะออกแบบหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ เกิดอะไรขึ้น
คำอะไรอ่ะมันตลกเหรอ
เออร่างอ้วนเหรอ เป็นร่างที่คนไม่เคยเห็นนะ
จริงๆก็ไปเรื่อยเหมือนกันแหละเต๋อ
โอ้พี่ว่าพี่ไม่ได้ดูแล้วอ่ะ ค่อนข้างจะมั่นใจละ
เพิ่มคำ ทำไมผมคุ้นเหมือนเห็นพี่เต๋อที่เบสฟิต
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เออพี่
หรือพี่ไปเที่ยว
พี่เบสเล่นบาสกับพี่ แต่พี่ไม่ได้เล่น พี่ไม่ได้เทรนกับเขา
ตอนไหน อ่า
ปลายปีอะจะได้เห็นร่างอ้วน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ